บัตรนี้เป็นครั้งที่29ตรงกับวันที่8ธันวาคม2568ข้าพเจ้านางสาวพิญญาดวงนามน ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารย์บูชาแด่องค์พระความปิเทระเจ้าองค์หลวงปู่สาเร็จรุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้า เป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไปบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาเอสุอัตราข้ฉันตุเทวตาสัทธมังวุนิราชาสุนันตุสัคขโมฆาทางสักเเกมาเจรปเปคิริสิขารตเตจันตริเขวิมาเนธิเปรัเถจคาเมตารรวันคานเคหาวัตถุมหิเคเต ภมามาจยันต ah ูเทวชระัทราวิสเมยขขันทพะนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจจังสาธุโหมิสุนันตุธรรมะสวนาการโลอิยัมพะทันตาธรรมะสวนาการโลอิยัมพระทันตาธรรมสวนาการโลอิยัมพระทันตาบทส่วนน้ำมาการสิทิคาถานโมตัสสะภควตระโตสัมมาสัมพุทธะนโมตัสสะภควตระโตสัมมาสัมพุทธสะนโมตัสสะภควตระโตสัมมาสัมพุทธสะ บสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรนังอัญยังพุทโธเมสรนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพาธานัตถิเมสรนังอัญยังธรรมโมเมสรนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพาธานัตถิเมสรนังอัญยังสังโฆเมสรนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพธา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทธิกาคาถามหาการุณิโกนาโถอทายาสัพพานินางปุเรตววารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวเชนะมาหนตุสัพภุปตถวามหาการุณิโกนาโถหิตายาสัพพานินางปุเรตวารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตะมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัฏฐวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพานินางปูเรตวาปารมีสัพพาตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัฏฐวาบทสวนมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมัยังพระควสัสเกสุวิหารติกับเป็นรัสุ กปิละวัตถุสมิงมหวาวเนมหาหตาพิคุสังเคนะสัติงปัญจมาเตหิพิกุสเตหิสัพเพเหวะอราหันเตหิทัสสหิสโลกธาตูหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปฤฤติตาโหติภควันตังทัศนายาพิกุสงคัญจาอธโคจตุนังสุทธาวาสากายิกานางเทวานางเอตะทธโหสิ ายังโขพระควาสักเกสุวิหารติกับปรัตุส,ส,สมิงมหาวเนมหัตาพิคุสังเคน,คน,คน,คนัสท ah. ิงปัจมาติหิพิกุสเตหิสเพหิวะอรหันเตหิทัสหิสโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปฏิตาโหติพระวันตังทัศนายาพิกุสังคันจะยานูนามะยัมปีเยนะพระควาเตนุประสังกมอยามาอุปสังกมิตวะพระวตโตสันติเกปาเจกขาถาภาเสยามาตีอัทคตาเทวตาเสยยาถาปีนามาพระวาบริโสสสมาชิตังวาภาหังภาษาเรยาภาษาริตตังวาภาหังสมิเต ยะเอวเมวสุทธวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควตุปุรตปาตระหังสุอธโปตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอทังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอีมังคาทางอภาสีมหาสมโยโวนาส מינ เทวกายสมาคตาอาคาตมหอีมังธรมมะสมยังทักิตายวะอราจิตตสังคันติ อโคอัป,ปราเทวตาภควตุวสันติเกอีมังคาถังอภาสิตระพิโคโสมาธหังสุตติตังอัตโนโอุชุกามกังสุสารธีวานตานิคาเหตวาอินทริยานิรักขันติปันธิตาติอัทโคอัป,ปราภควตุว อัถโคปอัปปาราเทวตาภควโตสันติเกอีมังคาทังอภาสิเฉตวาขีรังเฉตวะปริคังอินทขีรังโอหัจจามะเมชาเตจารันตีสุทธาวิมราสกุมตาสุทันตาสุสุนาคาติอัถโคอัปปาราเทวตาภควโตสันติเกอีมังคาทังอภาสิเยเกสิพุทังสารนังคาตาเสนเตคมิสันติปายะภูมิงปหายามานุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติ อักุปภะกวาพิกูอามันเตสิเยปุยเยนะพิกเวทัสสุโลกทาตูสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัศนายพิกูสังคันจะาเยปิเตพิกเวอเฮสุงอติตมัฏฐานังอรหันโต,นตสัมมาสัมพุทธ,ธาเตสัมปิภะกวนตานังเองตาปรมาเยวเทวตา สันนิปฏิตาอเหสุงเสยยะธาปิไมหังเอตรหิอยเยปิเตพิขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเอสัมปีพระกัมันตานังเอตับระมาเยวเทวตาสันนิปฏิตาภวิสันติเสยยะธาปิไมหังเอตรหิอาจิกิสามีพิขเวเทวกายานังนามานิกิตายสามิพิขเวเทวกายานังนามานิเทศสามิพิขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาทุกังมาณะสิกโรธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโกเตพิคุภะวะตตปัจจ โสสูภคะวาเอตตะทวโวจะสิโลกามนุกสามิยะทัพภูมาตธาสีตาเยสิตาคิริคัพรังไปหิตตาสมาหิตาภูตูสีหาสันดีนาโดมหังสาพิสัมพุโนโอทาตมะสาสุทธาวิปสสนมนาวิลาพินโยปัญจัสเตยตวาวเนกาเปรัทเวตาโตอามันติยิสัทธาสาวเกศสา,สาเสนระเตเทวกายะพิกันตาเตวิชานาทะพิโว เตจ่าอาตประมกกรุงสุตตะวัพุทธศาสานสนางเตสัมปาตุระหุยานางอมนุสสานัทสนังอัปเปเกสตตะมัทคุงสหัสังอฐศัตตริงสัตังเอเกสหัสานางอมนุสานมัทสูงอัเปเกนันตมัทคุงที่สาสะพานพุทธาอาหุตันจัสมพังอภิญญายาวะวะกิตวานาจักกุมา ตัตโตอมันตยิสธทาสาวกเกศสาสเนรเตเทวกายะพิกันตาเตวิชานาทพิกโวเยโวหังกิตยิสามิค <te> ิราหิอนุภโสสัตตสหสาวยคขาภูมากาปิรัตถวาอิทิมันโตชุดิมันโตวันนวันโตยสัตสินโมธรมานาพิการุมภิกุนังสมิติงวนางฉะสหสาเหมาวตายขานานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัตสินโมธมานาพิการุมภิกุนังสมิติงวนาง สา,สาตาคิราติสหัสายคานานตตะวันนิโนอิทิมัโตชุต <s Hands Impossible> ิมัโตวันนวันโตยสสิโนโมทานาพิกามุพิกุนังสมิติงว่านางอิเจเตโสระสหัสายคานานตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมัโตวันนวันโตยสสิโนโมทานาพิกามุพิกุนังสมิติงว่านางเวสามิตาปัญจสาตายาคานานตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมัโตวันวันโตยสสิโนโมทามนาพิกามุพิกุนังสมิติงว่านาง กุมพิโรดาชาคัิโกเวปุลลสานิเวสนางพินโยนังสตะสหัสสังยาคานังเยิรูปาสติกุมพิโรดาชาคัิโกโสปาคัสมิติงว่านังปุริมัจจที่สังราชาทัตตะโทปัสสติคันทัพพานางอธิปติมหาราชายสัสิโสปุตตาปิตตสสะพาโวอินทนามามหาพลาอิทิมตโตชุดิมนนนันตัวนวันตเยสสินุโมธมานาพิการุพิคุนางสมิติงว่านางัง ท่ากีนันจัตที่สั่งราชาวิรุณโหตัสภาษาสติกุมพันธนานังอธิปติมหาราชายสสิโซปุตตปิตัสสะภาโวอินทนามามหาพราอิทิมันตุชุติมันตูวันนวันตเยสัจสิโนมธมานาพิกามุพิกุนังสมิติงว่านังปัจิมันจัตที่สั่งราชาวิรูปโคภาษาสตินาข้านังอธิปติมหาราชายสัสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาพราอิทิมันตุชุติมันตูวันนวันตเยสัจสิโนมุธมานาพิกามุพิกุนังสมิติงว่านัง อุตรันจัตทีิสังราชาภูเวโรตับภาษาสติยคานังอาทิปติมหาราชายสัสิโซปุตตาปิตัสะพาหาโวอินทนามามหภาภลาอิทิมันตจชุติมันตว,วันนวันตเยสสิโนโมทมานาพิกามุภุก ภิกขูนังสมิติงว่านางปุริมาทิสังทตระรโถทคิีเนนาวิรุณหโกปชิเมนาวิรูปโคกูเวโรอุตรังทิสังชัตารโรเตมหาราชาสมันตาจัตุโรทิสาทัตัละมานาอทังสุวเนกาปิรัตเเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัจนิกาสถามายากูเดนทูเวเดนทูวิภูจาวิภูโตสหจันทโนการมเศโฉจากินนุมันทุนิมันทุจับปนาโทอุปัญญโยจากเทวสุโตจมัตติจิตเสนนุสกันทัพโภนโรราชาชโนสโพอาคูปัน จาสิโคเจวัติมพระรูจุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทภาสราชุพิโมทมานาพิกามูพิกุนังสมิติงว่าน่งอทาคกูณภาษานาคาเวสาราสตัจกา กัมพราสัตตราอาคูปายาคาสยาติพิยามุนาทัตตราัฐาจาอาคูนาคายสัสิโนเอราวาัโนมหานาโคโสปาคาสมิติงว่านางเยนาคาราเชสหาสาหรันติพิาพาทิจาปกิวิสุตตสักคูเวหายสาเตวนัมชัปตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคาราชานามาสิสุปันนโตเขมามกาสิพุโทโธ สันหาหิว่าจายิวะวะหยันตานาคาสุปันาสารมังการสุพุธทธังชิตาวชิราหาัตเถนะสมุทังอสุราสิตาพระอัตรวาสวัเสเต,ตอิทิมันโตเยสัสโินโการกันชามหาพิสมาอสุราธานาเวคสาเวปจิติสุจิติจ่พปะหาราโตนมุจีสหสตันจ่ภริปุต,ตานังสัพเพเวโรจานามัาสันในหิตะวะพริงเสนังราหุพัฒมุปาขมุงสมัยโยปทานิพันธันเตภิกูนังสม,มิติงวาง่านัง อาปูจเทวาปัทวีจัตเตโชวายโยตถาขมุงวารุณาวารุณาเทวาโสโมจายสสาสหเมตากรุณาการิกาอาปูเทวายสสะสีโนทัศเตทัศกายาสัพเพนานันตะวันนิโนอิทิมันโตุติมันตูอนนวันโตเยสสะสิโนโมทมานาพิกัมพิกุนังสมิติงว่านางเวนทุนจเทวาสหลีจัสมาจัทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุระคีตาสุริยะสุปนิสาเทวาสุริยะมาคูปุระคีตา นักขันตาณิปุราิตาวาอาคูมันถาวะราหากาวาสูนาังวาสโวเสโทสกุปะคปุรินทโททัเสเตเตทศกายาสพเพนานันตะวันนิโนโอ,อิทิมันตชุดิมันตตว,วันว,วันโตเย,ยสัสินโมธมานาพิกามุพิกุนังสมิติงวะานางัง อาคูสาภูเทวาชรามาคิสิขาริวะอริทกาจารโรชาจาอุม,มาบุพานิพาสีโนวารุณาสหาธรรมมาจาอจุตตาจาเนชากาสุเรยารุจิราอาคูอาคูวาสาวเนสีโนทัศเศรษฐะสกา,ายาสพเพนานันตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันตวันัว,นวันตเยสสีนมธม,มานาพิกมัมปุทิกุณังสมนิติงวะนัง สมานามห ah าสมานามานุสามานุสุตตมาคิธาปะทูสิกาอาคูอาคูาคมโนปะทูสิกาทาคูหารโยเทวายเจโรหิตวาสิโนปารคามหาปารกาอาคูเทวายาวาสาา ah ika, าววายัสสินโนทัศเ,เตทัศสากายาสเพนานันตวันนิโนอิทิมัตัวจุติมตัวนวันตัวเยสสินโนมธมานาพิงามุพิขุนังสมิติงวะนัง สุก,กาการุมหาอารุณาอาคูเวคาณสาสหาโอทาตาคไคหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขนาสถามันตาหารัคชามิสกาจิยสัสสิโนธนายังอาคาปชุนโนโยทิสาพิวสติทเสเตเททัสตากายาสัพเณนานัตะวันนิโนอิทิมันตุชุติมันตวนนวันโตยะสัสสินโนโมทามานาพิการุพิคูนางสมิติงว่านาง เขมิยาดุสิตายามากัฏกาเจยสัสสิโนสัมพิตรการมเสธาโชตินามาจะอาสวานิมานรัติโนอาคูปะาอาทาคูปะริมิตาทศเสตทศกายาสเพนานัตะวันนิโนอีทิมันโตชุติมันโตตนวันโตเยสสินโมรธมานาพิกามงพิกูนาสิติงว่านัง สัทเถรเทวานิกายาสัพเพนานัตตะวันนิโนนามันวเยนะอาคัจฉุงเยจันเยสจิสาสหะปวุทธชาติมัคขีราโอคตินะมะนาสวังถ้าเขโมคัตตรังนาคังจันทังวาสิตาติตังสุพรมาปรมัตโตจับปุตตาอิทิมาตโตสหัสันังกุมาโรติโสจักโสปาคะสมิติงวะนังสหัสพรมโลกานังมหาพรมาพิติิตติปปันโนุติมันโตพิสมากายโยเยสัสิโสถ้าเศรษฐาอิสราอากูปเจกวาสวัติโนเตสันจัมมัชโตอาคาหาริโตบริวาริ ตเตจสัสสเพอภิกันเตสินเทเทเวสรมะเก มารเสนาอภิการอภิกามิปันสักัารหัสามัิยังเอถาคันหัตพันธัาราเคณพันธมัตทโวสมันตาบริวารธรรมวมุมจิทาโกจินังอิติตธรรมหาเสนกันหาเสยังอเปศยิปานินาตรมาหัสสระกัตวามันเพระวังยัตหาปวุสโกเมโคทนาเยนโตสวิชุโกตทาโสปจุฑาวติสังกุโตอศัยยังวเสตันจะสพังอภิญญายาววะคิตวานันจคุมาตัตโตอมันตยิสัทธาสาวกีศาสนระเตมารเสนาภิกันตาติวิชนาค่พ คโวเตจาาอาตปมามัคกะรงสุตตะวะพุทธศาสาสนางังวีตาราเคหิงปะกามุงเนสังโรมัปีชชยุงสเพวิจิตสังฆามาพยาติตายสาัตสิโนโมทันติสพูเตหิสา,สาวากาเตชะเนสุตาติบทสวดจุลชัยยะปกรณ์นมโมเมพุทธเตชะสารัตนตยะธรรมิกาเตชะประสิทธิปริป ปสีเทวานารายะปรเมสุราสิทธิพรมาเจินทาจะจจตุโลกาคัมภีรรักกาสมุทาภูตุงคังคาจัสพรมาชัยยะปสิทธิพวันตุเตชัยยะชัยยะธรณีธรณีอุททิอุททีนาทีนาทีชัยยะชัยยะฆาคนละตนละนิสัยนิไรไสยเซนเมรุราชพลนรชีชัยยะชัยยะคัมภีรสมพีนาเคทนาคีปีศาจจัดภูตกาลีชัยยะชัยยะทุนนิมิต ทุนนิมิตาโรคีชัยชัยะสิงคีสุธาธานะมุขชาชัยยะชัยะวรุณะมุขขาตราชยะชัยะจำปาทินาคะกุลักขันทกชัยะชัยยะคัชชคนนัตตุรงสุกระพุชงสีหาพยัคทีปาชัยะชัยะวรุณะมุขยาตาชิตะชิตะเสนารีสุ ุณะสุทธินรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตเรสธาสุชัยยาชัยยะชัยยะธรณีสามตีนศธาชัยยะชัยยะมังกราชรัญญาภวเคชัยยะชัยยะวรุณยักษ์เขชัยยะชัยยะรักษสุระพุชเตชา ชัยยะชัยยะพรมเณทคนาชัยยะชัยยะราชาธิราชศาสชัยชัยยะชัยยะปทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปเจกับพุทธสาวังชัยยะชัยยะมหิสสุโรหะโรหรินเทวาชัยยะชัยยะพรมาสุรโขชัยยะชัยยะนาโควิรุณหโกวิรูปโขจันทิมารวิอินโทจะเวนเตโยจัปุเวโรวรุโนปิจะ อคิวายจักปาชุนหกอุมาโรทตารัตโกอัฐารสา,ามหาเทวาสิทธิตาปะสะอาทโยอ,อิศีโนสาวกาสัพพาชัยยะรามุพะวันตุเตชัยยะธรรมมจะสังโคจะทัสสปาโลจัดทำจะชัยยะกังเอเตนะชัยยะเตชีนะชัยยะโสธีพะวันตุเตเอเตนะพุทธเตชีนะโหตุเตชัยยะมังคะรังชัยโยปิดพุทธะ สิริมาโตอายังมารสาจัปาปีมาโตปราชโยอุคร,ส at ah ah รุสยามโพธิมันเตะโมทิตาชยตาธาพรหมคณาเมหิสโนชโยปิพุทธสัตสิริมโตอายังมารสาจัปาปีมโตปราชโยอุครุสยามโพธิมันเตะโมทิตาชยตาธา อินทคณาเมหสีโนชัยโยปิพุทธศาสตสริมตอยังมารสา,าจะปาปิมโตปราชโย و, โคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชายตาท,าทาเทวคณาเมหสีโนชัยโยปิพุทธศาสตริมโตอยังมารสศาจะปาปิมโตปราชโยโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชายตาทาสุปันคนณาเมหสีโน ชโยปิพุทธสัต์สิริมตอยังมารสัจปาปิมตโตปราชโยอุโคสยามโพธิมัเทปโมทิตาชยตาทานาคนามเหสีโนชโยปิพุทธสัต์สิริมตอยังมารสัจปาปิมตโตปราชโยอุโคสยามโพธิมัเทปโมทิตาชยตาทานาสพรหมคนามเหสีโนชยันตุโพธิยาโมเรศกยานังนั้นที่วัตโนเอวังตะวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเรอปราชิตปัญลังเกสีเศปฐาวิปกคะเรอภิเสเกสัพพุทธานา อาคัปโตปโมทติสุนักขันตังสุมงขรังสุภภาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุโตจสุจิถังพระมจาริสุปทาคีนางกายกรรมังวจากรรมังปทาคีนังปทาคีนังมโนกรรมังปณิธีเตปทาคีนาปทาคีนานิกตะวานาละพันปเทปทาคีเน เตอัฏฐาลัทธาสุกิตาวิรุณหาพุทธศา,าสเนอรูคาสุกิตาโหทัสหาสัพเพหิยาติภิสุนันตุพนโตเยเทว,วาอสมิงทานอภิคตาทีคายุกาสัธาโห,ต,ต,าหตุสุกิตาโหตุสัพพทารับขันตุสัพพัตตานังรักขันตุชินะสาสานังยากาจิป,ปัตนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรสา,ารัถา ยุตะกาเรปะวัสสันตุวสังวสาวราหกาโรคาจุปัทาวาเตสังนิวาเรตุจัพพทากายาสุขังจิตตะสุขังอรหันตุยถาระหังบวชสวดธรรมานิยามสุตังเอวเมสุตังเอกังสมยังภะควาสาวัตถยังวิหารติเชตวเนอนาถพินทิกษาอารามเมตระโคภะคะวาพิกุอามันเตสีพิกขโวติภะทันเตติเตพิกุภะคะวะโตปจัสรโสสงภะควาเอตตะทโวจา อุปาทาวะพิขเ,เวตตาคตานางังอนุปาทาวะตาคตานางังพิตาวะสาธาตุธรรมะทิตตาธรรมนิยามตาสภเสังขาราอนิจจติตัตงตาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวะภิสเมตวะอจิคติทเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเตปเติวิวารติวิภาชติ อุตานีกโรติสเพสังคาราอนิจติอุปาทาวาพิขเวตตาคาตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมะทิตตาธรรมานิยามตาสเพสังคาราทุกขติตั้งตาคาโตอภิสัมพุทชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาพิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัทถเปติวิวรติวิภาชาติอุตานีกโรติสัเพสังคาราทุกขติ อุปาทาวาพิคเวตตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสเพธรรมาอนัตตาติตั้งตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวะอภิสเมตวะอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏเปติวิวารติวิภาชาติอุตานิกรโรติสเพธรรมาอนัตตาติอิธัมโมโจรักขวาอัตมนาเตพิกุภักขวโตภาสิตังอภินันทุเต บวสวดพันเทกระรัตะคาถาแปรอติตังนานาวาคเมยานปติงกังเคอานาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทัตติตัมปะหีนันตังอปัตตันจะอานาคตังสิ่งเป็นอดีตก็รับไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจายโยธรรมมังตะถาตถาวิปัสติอสังหีรังอสังกุปังตังวิถามุรุภะรุหเยผู้ใดเป็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนเงี้อนรอ แรนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อัจเชวะกิจจมาตปังโกชัญญามารณะนสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครเราจะรู้ความตายแม้วันพรุ่งนะฮินสังคารันเตนะมหาเสเนนณะมัจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจ,จุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรันตมะตันทิตังตัง,ตงเวพันเตกร,รันโตติสันโตอาจิคเตมุนีติมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจพรานทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตีเดียวก็น่าชม บวชสวดธรรมะสังเวคปัจจวเวกคณะแปสเพสังคาราอนิจจสังขาราขาคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมำนำม,มาทำทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังคาราทุกขาติสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมำนำม,มาทำทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมะอนัตตาติ สัพเพรมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อธวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณะังความตายเป็นของยั่งยืนอวสั่งมยามรตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะประิจิโอสานางเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะกวรที่จะสังเวษายังไกยโยอาจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตตะวิญญาโนครั้นปราศจากวิญญาณ ชุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดินกลิงขรังอีวะประดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรันถังหาประโยชน์ไม่ได้อัน,นิจจาวตสังคาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวะยธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตตวานิรุชันตุครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวุปสโมสุขโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรันติจักสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกําลังตายอยู่มริงสุจามริสเรที่ตายแล้วและกําลังจะตายตัดเทวหังมริสามิเราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตติเม A. เอทะสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตายังกินจียังกินจีกุศลังกัมมังสัเพหิพะเตหิกตังปุญญโนอนุโมทันตุสุนันตุพนตโตเยเทว,วะอสมิงธาเนอธิคตาทีคายุกาสาทาัทธาโหตุสุกิตาโหตุทุกขาปมูลจันตุมาตาปิตา,าสาพพุกิตาโหตุทุกขาปมูลจันตุสัเพยาติกาสุกิตาโหตุทุกขาปมูลจันตุสัเพปิสาสัเพยาขาสัเพเปตาสุกิตาโหตุทุกขาปมูลจันตุ สัพเพอาจาริยอุปชายยะสุขิตาโหนตุทุกขาประมูลจันตุสัพเพนักขันนะสัพเพนักขันตาสุขิตาโหนตุทุกขาประมูลจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาประมูลจันตุสัพเพสามัตตินังสมิชันตุโวบทสวดบูชาหล, <heroin> หลวงปูท่ทวดนมโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานมโมโพธิสัตวโตอาคันติมายะอิติภควะนมโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ปฏิทานะคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคเรโพธิคเรตหิงตหิงตาธรรมทานเนนับพระวันตุปูชิตาโสถิงกรรณเตทาวิหารมัทะเลเทราจ,จะมาชาณนะวักการสพิคโวสารามิกาทานาะเปติอุบาสากาคามาจจะเต คามาจะเทสานิขมาจะอิสราสปานภูตาสุกิตาพระวันตุเตชาราพุชาเยปิจัอนธสัมภวาสังเสรชาตาราโอปปาติกาดินญานิกังธรรมวรางปฏิจเตสเพปิทุกขัสักกรุตุสังขยังธาตุจิรังสตังธรรมโมธรรมัตพราชบุคราสังโคโหตุสมังโควาอัธายาจิหิตายาจะอัมเหรักตุสัตธรรมโมสเพปิธรรมจาริโนวุทิงสปาปุเนยามะธรรมเมอริยปเวทิเต ปันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัตสัมมาทารังประเวชันโตกาเรเทวปวัสตุวุธิภาวายาัตตานังสมิทังเนตเนตุเมทานิงเมมาตาปิตาจอัาราชังนิจจังรักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมนะราชาโนประชังรักขันตุสัพพา เทวตาอุยชนคาถาทุกขปตาจานิทุกขปยปตาจนิพยาสกปตาจนิสกาหนตุสัเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหีสัมพังปุญญสัมพังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทิยาทานังทัทันตุสัทธายาสีรังรักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาหนตุขจันตุเทวตาคตาสุมังคราคาถาหนตุสัพังสุมังครังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะโสธีหนตุนิรันตรังหตุสัพังสุมังครังรักขัน ตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะัปสุทีโหตุนิรันตรัง โอตุสพังสุมังครังรักขันตุสับพระเทวตาสัพสสังคานุภาเวนะโสตีโหตุนิรันตรัะสัเพพุทธาพระปตาปจกานันจะยังพระรังอรันตานันจะเตจินารักของพรามิสัพโสสัเพพุทธาพระปตาปจิกานันจะยังพระรังอรันตานันจะเตจินารักของพรามิสัพภโสสัเพพุทธาพระปตตาปจิกานันจะยังพระรังอรันตานันจะเตจินารักขังพระรามิสัพภโสสัเพพุทธาพระ ปัตาปเจกาณจะยังพระรังอรันตานันจะเตจินารักของพระรามิสัพโซสัพเพพุทธาพระปตาปเจกานณจะยังพระรังอรันตานันจะเตจินารักของพระรามิสัพโซสัพเพพุทธาพระปตาปเจกานันจะยังพระรังอรันตานันจะเตจินารักของพระรามิสัพโซสัพเพพุทธาพระรัปตาปเจกานันจะยังพระรังอรันตานจะเตจินารักของพระรามิสัพโซสัพเพพุทธาพระรัปตาปเจกานันจะยังพระรังอรันตานันจะเตจินารักของพระรามิสัพโซ ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนีข้าพเจ้าขอน้อมกราบอุทิศถวายเป็นพระราชากุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าเสรฐกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้สเสด็จส่สวรรคาลายขออน,นิสงส์งแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพาสริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอย,ยากยากจนอยากได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระสัมม ในพระธรรมคาสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดํารงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลน,นี้โปรดประสิธิ์ประสาทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมูลเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและริธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อานวยผลให้เป็นสิริ คนแก่ผู้ครอบครองและผู้บูชาทุกประการด้วยเทิน